สวัสดีครับ กับผมนายเจษฎาโดดโดย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนระโนด ขอนำเสนอผลงานการจัดการเรียนรู้ Active Learning เรื่องการประยุกต์อัตราส่วน หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม การประยุกต์อัตราส่วนและร้อยละ รายวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ เกิดจากธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่มีความซับซ้อน ยากต่อการทำความเข้าใจ เนื้อหามักเป็นนามธรรม หากนักเรียนขาดทักษะในการคิดคำนวณ ก็จะไม่สามารถเรียนได้อย่างเข้าใจ ส่งผลให้นักเรียนขาดความมั่นใจและความสนใจในการเรียน เนื้อหาเรื่องการประยุกต์อัตราส่วนและร้อยละ มีเนื้อหาที่เป็นนามธรรมเช่นเดียวกับเนื้อหาอื่นๆ อีกทั้งยังต้องใช้ทักษะในการคิดคำนวณ ทักษะการแก้ปัญหา จึงจะสามารถเรียนเรื่องนี้ได้อย่างเข้าใจ กระผมจึงออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนหรือ ห้า อี คือ หนึ่ง กระตุ้นความสนใจ สอง สำรวจปัญหา สาม อธิบายความรู้ สี่ ขยายความเข้าใจ และ ห้า การวัดและประเมินผล และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเรียนผ่านกระบวนการ Active Learning ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ จะเป็นประโยชน์กับครูท่านอื่น เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้มีความเข้าใจที่คงทน มีทักษะกระบวนการในการทำงาน และคุณครูเองก็มีความสุขร่วมกับนักเรียนในการเรียนการสอนไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ครับก็สวัสดีนะครับก็วันนี้นะเราก็ยังอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับเพิ่มเติมนะครับหรือวิชาของเราเนี่ยนะครับมันชื่อว่าเสริมทักษะคณิตศาสตร์สามนะครับซึ่งเราผ่านไปแล้วกี่บท หลายบทกี่บทแล้วอ่าผ่านไปแล้วสองบทด้วยกันถูกไหมครับเรียนเรื่องอะไรบ้างแล้ว อ่าหนึ่งก็คือการ การอะไรครับอ่าหาเลข อ่าสมบัติของเลขยกกำลังนะครับเราก็จบไปแล้วนะครับบทที่สองที่ผ่านมาคือเรื่องอะไรแล้ว อ่าพหุนามและก็เศษส่วนพหุนามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นในบทที่สามนะครับชื่อบทว่าอะไร ครับอ่าก็บทที่สามนะครับก็จะมีชื่อบทว่าการประยุกต์เกี่ยวกับอัตราส่วนและร้อยละนะครับซึ่งอ่าเรื่องนี้นะครับครูเชื่อว่าพวกเราเรียนมาแล้วถูกไหมครับในรายวิชาพื้นฐานเรารู้จักคำว่าอัตราส่วนแล้วใช่หรือไม่ใช่ อ่าใช่รู้จักร้อยละหรือยัง รู้จักแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ในรายวิชาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะเอาเรื่องของอัตราส่วนและก็ร้อยละเนี่ยมาประยุกต์ใช้เดี๋ยวเรามาดูว่าและเราจะเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างในสองเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปขึ้นเรื่องนี้เราลองมาทบทวนหน่อยสิว่าคำว่าอัตราส่วนเนี่ยคืออะไรแล้ว ยังจำได้ไหม จำได้ไหม
การเปรียบเทียบจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป
อ่า อ่าพี่พี่ชอนบอกพี่ชองบอกว่าอัตราส่วนคือการเปรียบเทียบใช่ไหมครับการเปรียบเทียบพอเปรียบเทียบปั๊บมีตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้มันก็ต้องมียังไงครับอ่าสองตัวขึ้นไปมาเปรียบเทียบกันนะครับซึ่งเวลาเราเขียนอัตราส่วนเนี่ยเราจะต้องมีสัญลักษณ์ไหม มีไหมอ่ามีสัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัวอะไรนะครับ อ่าจุดสองจุดหรือจุดจุดคู่ใช่ไหมครับหรือในภาษาไทยเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไร เออใครมีความรู้เรื่องภาษาไทยบ้างคำว่าจุดคู่สองจุดเนี่ยในภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรครับ เครื่องหมายทวิภาคถูกไหมครับเออเครื่องหมายทวิภาคหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกคำว่าอะไรนะ เออโคลอนใช่ไหมเออโคลอนที่เราเคยเจอมานะซึ่งในเรื่องของอัตราส่วนเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันเราเยอะมากเลยถูกไหมครับซึ่งถามว่าพวกเราทราบไหมว่าอัตราส่วนในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้ยกตัวอย่างนะครับว่าอัตราส่วนในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเคยเจอมาเอากลุ่มไหนก่อน อ่ะกลุ่มพี่รามอัตราส่วนคืออะไรครับที่หนูเจอในชีวิตประจำวัน อาการผสมนม อาการผสมนมกับกาแฟก็คืออัตราส่วนระหว่างนมกับกาแฟเวลาชงกาแฟกินหนึ่งแก้วใช่ไหมอ่าโอเคมีอะไรครับกลุ่มนี้ มีไหมอัตราส่วนในชีวิตประจำวันที่หนูเคยเจอมา อะไรครับ อะไรนะ การอะไรนะ อ่าการการซื้อสินค้าอ่าเช่นหนูไปตลาดใช่ไหมอ่าก็เห็นว่าเสื้อหนึ่งตัวราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นอัตราส่วนได้ไหมก็ได้หนึ่งตัวต่อเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ากลุ่มนี้ยังไงครับ
ปริมาณวัตถุที่อยู่ในภาชนะ
ปริมาณวัตถุที่อยู่ในภาชนะเช่น
เช่นน้ำที่อยู่ในแก้ว
อ่าน้ำที่อยู่ในแก้วเป็นอัตราส่วนยังไงครับ
คือส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำอีกส่วนหนึ่งก็คือจะไม่มีก็คือจะแยก
อ๋อคือปริมาณความจุใช่ไหมความจุของแก้วอ่ามีน้ำอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่มีน้ำอีกส่วนหนึ่งเราเขียนเป็นอัตราส่วนได้ใช่ไหมอ่าแล้วก็
ปริมาณน้ำมัน
อ่าก็คือปริมาณน้ำเช่นหนูเอาน้ำมันใส่ไปในน้ำก็คือเปรียบเทียบอัตราส่วนระหว่างน้ำมันกับน้ำใช่ไหมครับก็เราเจอเยอะมากในเรื่องของอัตราส่วนในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมเช่นตอนเช้าหนูมาโรงเรียนแบบเนี้ยอ่าหนูขึ้นรถสองแถวมาใช่ไหมหนูจ่ายค่ารถไหม จ่ายหนึ่งคนหนูจ่ายเท่าไหร่ สี่สิบห้าสิบเป็นอัตราส่วนได้ไหมก็ได้ก็หนึ่งคนต่อเท่าไหร่เออห้าสิบบาทอ่าตอนเที่ยงหนูหิวข้าวมากหนูเดินไปโรงอาหารเป็นอัตราส่วนได้ไหม ก็ได้ถูกไหมครับเช่นอ่ะก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งราคาเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาทเขียนเป็นอัตราส่วนได้ไหมก็ได้หนึ่งถ้วยก็คือต่อเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทแสดงว่าอัตราส่วนเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเราบอกไปแล้วว่าอัตราส่วนคือการเปรียบเทียบจำนวนถูกไหมครับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะครับซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความหมายของอัตราส่วนนะครับซึ่งสัญลักษณ์ที่เราใช้ในการเขียนแทนอัตราส่วนเนี่ยเมื่อกี้หนูบอกครูแล้วว่ามันเป็นจุดสองจุดใช่ไหมครับก็คือจุดคู่เราจะแทนเครื่องหมายตัวนี้หรือสัญลักษณ์ตัวนี้ว่าต่อใช่ไหมเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เรียนเรื่องนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับจบบทนี้แล้วเขาบอกว่าเราจะต้องนำความรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนสัดส่วนนะครับและร้อยละเนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับหรือสถานการณ์ต่างๆได้นะจบบทนี้หนูต้องได้ตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้เราทบทวนไปแล้วว่า อัตราส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างหนูก็ยกตัวอย่างให้ครูได้ฟังมาแล้วนะครับซึ่งความหมายนะครับในเรื่องของอัตราส่วนนะครับก็คืออัตราส่วนเนี่ยนะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะครับซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือ ต่างกันก็ได้นะครับถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะครับโดยใช้อัตราส่วนนะครับครูบอกว่าครูจะให้จำนวนของสิ่งแรกเนี่ยเป็น A นะครับและให้จำนวนของสิ่งที่สองเนี่ยเป็น B เวลาหนูจะเขียนเป็นอัตราส่วนเนี่ยหนูก็จะเขียนได้เป็นอะไรครับ A อ่าสัญลักษณ์ตัวนี้เราแทนด้วยคำว่าต่อนะครับ A ต่อ B เมื่อหนูเขียนอัตราส่วนแล้วเนี่ยเราสามารถแปลงอัตราส่วนตัวนี้เป็นเศษส่วนได้ไหมก็ได้มันก็คือเศษ A ส่วน B อันนี้ก็เป็นความหมายที่หนูเรียนในรายวิชาพื้นฐานมาเต็มที่แล้วหนูเข้าใจมาแล้วใช่ไหมครับอ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเรื่องพวกนี้แหละนะครับไปประยุกต์ใช้ในวิชาเพิ่มเติมว่าเราสามารถเอาเรื่องอัตราส่วนนะครับเรื่องร้อยละเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างพร้อมไหมวันนี้ อ่าพร้อมนะนะครับซึ่งในเรื่องของอัตราส่วนเนี่ยนะครับหนูจะรู้จักคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่าอัตราส่วนที่เท่ากันจำได้ไหม จำได้ไหมการที่ครูจะหาอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยครูสามารถทำได้กี่แบบแล้วใช้กี่หลักการในการหาแล้ว นะสองหลักการนี้มาครับมีหลักการอะไรบ้าง อ่าหลักการ คูณใช่ไหมครับหลักการคูณกับหลักการอะไร เออหลักการหารที่เราสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้พวกเราได้มาตรวจสอบให้ครูหน่อยว่า อัตราส่วนที่ครูเขียนต่อไปนี้เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่นะครับอ่ะข้อที่หนึ่งก็บอกว่า อัตราส่วนอันนี้อ่านว่าอะไรครับ สองต่อสามและอัตราส่วนสี่ต่อห้าเท่ากันหรือไม่อ่ะลองตรวจสอบหน่อยครับในกลุ่มช่วยกัน อ่ะลองตรวจสอบไหมครับว่าอัตราส่วนในข้อต่อไปนี้มันเท่ากันหรือไม่อ่ะลองตรวจสอบมาช่วยกันครับในกลุ่ม ไปเลยกลุ่มไหน อ่าพี่รามออกมาเลยครับอ่าพี่รามมาบอกเพื่อนหน่อยครับว่าอัตราส่วนสองต่อสามกับอัตราส่วนสี่ต่อห้าเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
เท่ากันไหมครับ
ไม่เท่าครับ
อ่าไม่เท่ากันเพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อเมื่อเมื่อนำสองต่อสามมา คูณสองแล้วจะได้ไม่ตรงกัน หรือคูณกับเลขอะไรแล้วมันจะไม่เท่ากัน
อ่าโอเคตอนนี้พี่รามตรวจสอบโดยการใช้หลักการคูณใช่ไหมครับพี่รามบอกว่าอัตราส่วนสองต่อสามข้อนี้เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเจออัตราส่วนหนูเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมได้แสดงว่าสองต่อสามคืออะไรครับ อ่าเศษสองส่วนสามพี่รามบอกว่าพี่รามจะใช้หลักการคูณใช่ไหมครับเมื่อกี้รามบอกว่ารามนี่จะเอาเลขสองเข้าไปคูณนะครับแต่เวลาคูณแล้วเราต้องคูณตัวบนอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้เราต้องคูณทั้งบนทั้งล่างก็คือคูณทั้งเศษและก็ทั้งส่วนนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สองคูณสองก็มีค่าเท่ากับสี่ สามคูณสองมีค่าเท่ากับหกแสดงว่าอัตราส่วนสองต่อสามเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนสี่ต่อหกแต่โจทย์ของเราคืออะไรอ่ะสี่ต่อห้าแสดงว่าเท่ากันไหมอ่าไม่เท่ากันข้อหนึ่งเราก็ตอบว่าไม่เท่ากันนะครับโอเคเยี่ยมมากนะครับหรือใครมีวิธีการอื่นไหมเมื่อกี้รามเราใช้หลักการคูณในการตรวจสอบอ่ะใครมีวิธีการอื่นไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆแรกของใครเมื่อกี้ อ่าอ่าช่องออกมานี่อ่าช่องใช้วิธีการไหนครับในการตรวจสอบว่ามันเท่าหรือไม่เท่า
การคูณสองตัว
อ่า อ่าลองนำเสนอเพื่อนซิว่า เราใช้วิธีการไหนในการตรวจสอบอ่าโอเคเอาลองดูซิเขาเรียกหลักการนี้คือการอะไรครับการคูณ คูณไขว้ไหม อ่าใช้หลักการใช้หลักการคูณไขว้ใช่ไหมครับอ่ะพี่ชองใช้หลักการคูณไขว้ก็คือเศษสองส่วนสามกับเศษสี่ส่วนห้านะครับของกลุ่มอ่ะพี่ชองก็บอกแบบนี้ก็บอกว่าเศษสองส่วนสามขอบคุณมากครับกลับไปนั่งเลยนะครับก็เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าหรือไม่ชองใช้วิธีการคูณไขว้นะครับโดยการจับห้าไปคูณกับอะไรสองแล้วก็จับสามไปคูณกับสี่ ห้าคูณสองมีค่าเท่ากับสิบเยี่ยมมากสามคูณสี่มีค่าเท่ากับสิบสองถามว่าสิบกับสิบสองเท่ากันไหมก็ไม่เท่าแสดงว่าเราก็สามารถยืนยันได้ว่าสองอัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ครับอ่าไม่เท่าเราก็สรุปเลยครับว่าไม่เท่ากัน อ่าลองดูข้อที่สองครับว่าเท่าหรือไม่เท่านะครับ อ่าอันที่สองนะครับก็คืออัตราส่วนเก้าต่อสิบแปดนะครับกับอัตราส่วนสามต่อหกนะครับเราก็ใช้หลักการนะหลักการคูณก็ได้หลักการหารก็ได้แล้วแต่บริบทของโจทย์นะครับหรือการคูณไขว้ก็ได้นะครับก็ตัวนี้ครับเก้าต่อสิบแปดมันก็คืออะไร เศษเก้าส่วนด้วยอ่าสิบแปดครับสามต่อหกมันคืออะไรครับ อ่าเศษสามส่วนหกอ่ะลองคูณไขว้ดูซิเอาหกไปคูณกับเก้าแล้วก็เอาสิบแปดไปคูณกับสามอ่าลองดูครับเก้าคูณหกเป็น ห้าสิบสี่เยี่ยมมากครับสิบแปดคูณสามเป็น อ่าก็ห้าสิบสี่เหมือนกันห้าสิบสี่กับห้าสิบสี่เท่ากันไหมอ่าเท่ากันนะครับมันก็เลยเป็นการยืนยันว่าข้อนี้เป็นยังไงครับเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันสรุปเลยครับเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเยี่ยมมาก อ่าต่อมาข้อที่สามเท่าหรือไม่เท่า อ่าเท่ากันเหมือนกันใช่ไหมครับก็มีสี่ต่อสิบสอง สี่ต่อยี่สิบสี่มันก็คือเศษสี่ส่วนยี่สิบสี่ใช่ไหมครับอีกอันหนึงก็คือเศษสองส่วนสิบสองนะครับอาจจะตรวจสอบโดยการใช้หลักการคูณก็ได้หลักการหารก็ได้หรือการคูณคูณไขว้ก็ได้ใช่ไหมครับอ่าลองคูณไขว้ดูซิสิบสองคูณสี่เป็น อ่าสี่สิบแปด ยี่สิบสี่คูณสองก็เป็นสี่สิบแปดเท่ากันไหมอ่าก็เท่ากันอีกแล้วมันเลยสรุปได้ว่าอัตราส่วนสี่ต่อ ยี่สิบสี่นะครับก็จะเท่ากับอัตราส่วนสองต่อสิบสองถามว่าทำไมครูต้องให้หนูรู้จักคำว่าอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับเพราะมันจะเชื่อมโยงคำคำหนึ่งที่เราจะเรียนต่อไปนี้ นะครับแต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นนะครับเดี๋ยวนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างก่อนดีกว่า นะครับหน้าตาสดชื่นร่าเริงแจ่มใสนะครับมันจะทำกิจกรรมใช่ไหมครับพร้อมไหมพร้อมนะกิจกรรมต่อไปนี้นะครับมันจะชื่อว่ากิจกรรมหาคู่ให้หน่อย ตื่นเต้นไหมหาคู่เออหาคู่ให้หน่อยนะครับคู่ในที่นี้ก็คือครูจะกำหนดตัวเลขมาให้พวกเรานะครับแล้วให้พวกเราได้ช่วยกันหาคู่หน่อยสิครับว่าช่วยเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันให้ครูหน่อยว่ามีอะไรบ้างในจำนวนที่ครูกำหนดมาให้นะครับเดี๋ยวกลุ่มไหนนะครับได้เยอะที่สุดนะครับเราจะมีคะแนนพิเศษให้ อ่า เราจะบวกทั้งกลุ่มเลยนะครับคนละหนึ่งคะแนนนะครับอ่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนี้นะครับจะมีชื่อกิจกรรมว่า นี่ครับกิจกรรมหาคู่ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวคุณจะแจกใบงานตัวนี้โอเคครับ อ่า โอเค อ่ะทุกคนวางปากกาครับวางปากกาเลย อ่าโอเคนะครับก็กิจกรรมเราในเรื่องของหาคู่ให้หน่อยก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามว่ากลุ่มไหนที่ได้เยอะที่สุดอ่ะกลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ สิบสองคู่อ่าโอเคเราได้สิบสองคู่ที่เท่ากันอ่ะกลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ สิบอ่าแพ้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ได้สิบสองอ่ากลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ แปดอ่ากลุ่มนี้อ่าสิบสามกลุ่มนี้ อ่าสิบสามกลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ อ๋อของใคร อ่าสองสี่หกแปดอ่าแปดคู่อ่าโอเคอ่ากลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ อ่าได้สิบสามเท่ากันสองกลุ่ม โอ้เก่งมากเลยอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนที่ได้เยอะที่สุดอ่าออกมาด้านหน้าหน่อยนะครับ อ่าหยิบใบงานของตัวเองมาด้วยครับไปกิจกรรมที่เราได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้เพื่อนสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้สิบสามอัตราส่วนที่เท่ากันใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวนำเสนอเพื่อนหน่อยครับเดี๋ยวกลุ่มที่เพื่อน ออกมาเนี่ยนะครับจะได้คะแนนพิเศษคนละหนึ่งคะแนนอ่า โอเคเดี๋ยวเอากลุ่มนี้ก่อนเอากลุ่มใครก่อนเอากลุ่มพี่เติ้ล อ่าโอเคเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะ อ่าอันนี้โอเคขอบคุณมากครับนะครับก็มีสองกลุ่มนะครับที่ได้เท่ากันก็คือสิบสามอัตราส่วนที่เท่ากันจากเลขที่ครูกำหนดมาให้นะครับก็แต่ว่าชื่นชมทุกกลุ่มนะทุกกลุ่มได้เยอะมากทุกคนช่วยกันในการหานะครับว่าอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยนะครับที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถามว่าทำไมเราต้องรู้จักคำว่าอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับเพราะคำคำนี้นะครับมันจะได้ keyword คำหนึ่งที่บอกว่าสัดส่วนนะครับสัดส่วนก็คือการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนนะเมื่อไหร่เรานำสองอัตราส่วนมาเขียนแสดงการเท่ากันเราจะเรียกมันว่า สัดส่วนนะครับมันก็เลยเชื่อมโยงไปเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะครับ นะโอเคนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักนะครับคำว่าสัดส่วนให้มันเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า สัดส่วนเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยคนะครับที่เขียนแสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนครูมีคำถามครูถามว่า แล้วถ้าเกิดหนูจะหาค่าของตัวตัวหนึ่งที่หนูไม่ทราบค่าในสัดส่วนเนี่ยหนูจะทำมันอย่างไรดีล่ะ เช่นสามข้อต่อไปนี้นะครับครูมี x ต่อสิบสองนะครับกับแปดต่อสามตอนนี้ครูไม่ทราบค่า x ว่ามันคือเลขอะไรที่ทำให้ตัวเนี้ยนะครับเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันครูถามว่าแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรที่เราสามารถหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่าได้ อ่าอันที่สอง สี่สิบสองต่อ x นะครับกับเจ็ดต่อสิบห้าครูอยากรู้ว่าและครูสามารถหาค่าของ x ตัวนี้ได้อย่างไร นะครับและข้อที่สามครับแปดต่อสิบห้ากับเจ็ดต่อ x บวกหนึ่งนะครับซึ่งต่อไปนี้ครูอยากให้เราได้ช่วยกันระดมความคิดภายในกลุ่มว่าเราเนี่ยสามารถจะหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนนี้ได้อย่างไรอ่าลองช่วยกันครับลองช่วยกันวิเคราะห์หน่อยสิครับว่าเราสามารถหาได้อย่างไรคุณจะสอบถามอ่าสอบถามว่าเรามีแนวคิดอย่างไรในการหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าใน อ่าลองระดมความคิดนะครับลองคิดว่าเราจะหามันอย่างไร อ่ะคุณได้ครับผมคิดว่าเราสามารถหาค่าไม่ทราบค่าได้อย่างไรครับเอาเป็นตอนนี้หายังไง เอาไปคูณสามอ่ะตอนนี้เห็นชัดเลยทำไมคูณสามครับ เอาไปคูณสี่ตัวไหนคูณสี่
เอาทั้งแปด
เอาทั้งแปดทั้งสามนี่ไปคูณสี่ใช่ไหมครับสามคูณสี่ก็เป็นแปดคูณสี่ก็เป็นสามสิบสองแสดงว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าคือเลขอะไรครับสามสิบสองนี่คือการเอามาเทียบเปรียบเทียบกันโดยการใช้หลักการคูณนะครับการดูความเชื่อมโยงของตัวเลขแต่ถ้าเกิดว่าสามเป็นที่หลักจริงเนี่ยแปดต่อห้ากับเจ็ดต่อ x บวกอ่านวิธีการอย่างไรครับนี่เลยหนูต้อง ต้องเอาอัตราส่วนตัวนี้มาเขียนเป็นอะไรก่อน อ่าเขียนเป็นเศษส่วนหลังจากนั้นทำยังไงเอามาคูณอะไร อ่าเอามาคูณไขว้เยี่ยมมากพอคูณไขว้ปั๊บแล้วหนูทำยังไงต่อครับหนูก็แก้อะไร เออแก้สมการเลยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถทราบนะบางตัวในสัดส่วนได้เราก็ใช้หลักการก็คือการคูณไขว้หลังจากนั้นหนูก็มาแก้สมการนะครับซึ่งเรามีตัวอย่างด้วยกันกี่ตัวอย่างเนี่ย อ่าสามตัวอย่างอ่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งครับเราต้องการหาค่าของ x นะครับในสัดส่วนต่อไปนี้นะครับวิธีการเมื่อกี้เราบอกว่าเราก็ใช้วิธีการคูณอะไร อ่าคูณไขว้นะครับเราก็จะได้อะไรครับจากบรรทัดต่อไปนี้ x ต่อสิบสองนะครับเท่ากับแปดต่อสามมันก็คือ คูณไขว้ใช่ไหมครับเราจะได้อะไรครับ อ่าสามไปคูณกับ x ก็เป็น อ่า x ส่วนสิบสองเท่ากับแปดส่วนสามเราว่าใช้วิธีการคูณไขว้ใช่ไหมครับเราก็เอาอะไรไปคูณกัน สามไปคูณกับ x แล้วก็เอาสิบสองไปคูณกับ แปดใช่ไหมครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรสามคูณ x ก็เป็น อ่า สาม x เยี่ยมมากนะครับแปดไปคูณกับอะไร สิบสองครูจะไม่คูณก่อนเพราะครูเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ครูจัดการตัวเลขสามได้เนี่ยนะครับจากคูณเอาไปหารเนี่ยครูสามารถมีเลขที่มันสามารถตัดทอนได้ใช่ไหมนะครับย้ายสามครับจากคูณไป หารนะครับหนูก็จะได้ว่าแปดนะครับคูณสิบสองนะครับหารด้วยอะไร อ่าหารด้วยสามทีนี้ตัวไหนตัดทอนได้ อ่าสามหนึ่งสามสาม สี่สิบสองครับสุดท้ายครับแปดคูณสี่ก็เป็นสามสิบสองนะครับเราก็สามารถหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่าในสัดส่วนต่อไปนี้ได้นะครับโดยการใช้การคูณไขว้แล้วก็มาแก้สมการนะครับอ่าโอเคข้อแรกได้ไหม อ่ามีใครถามตรงไหนบ้างข้อแรกไม่มีนะอ่าโอเคครับต่อมาข้อที่สองนะครับตัวอย่างที่สองของเรานะครับครูจะหาค่า x เหมือนกันครับในสัดส่วนต่อไปนี้ นะครับอ่าช่วยกันครับในกลุ่มอะไรอีกสองข้อ เสร็จแล้วโอ้สุดยอดมากเร็วมากอ่าแสดงว่าหนูเข้าใจใช่ไหมครับว่าวิธีการในการหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยเราจะทำมันอย่างไรใช่ไหมครับอ่าคูณไขว้นะครับก็จะได้ว่า สี่สิบสองส่วน x กับเจ็ดส่วนสิบห้าตัวนี้นะครับเราคูณไขว้เลยก็จับอะไรครับสิบห้าไปคูณกับสี่สิบสองนะครับแล้วก็จับ x ไปคูณกับอะไรเจ็ดนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราก็จะได้ว่า สี่สิบสองคูณกับสิบห้าเท่ากับอะไร เจ็ดคูณ x ก็เป็น อ่า เจ็ด x นะครับเป้าหมายเราเนี่ยเราต้องการหาอะไรครับ เราต้องการหาค่าของอะไร อ่าค่าของ x หนูก็ย้ายเจ็ดจากคูณไป หารนะครับเราจะได้ว่า x ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสองคูณด้วยสิบห้าแล้วก็หารด้วยอะไร อ่าหารด้วยเจ็ดตัวไหนตัดทอนกันได้
เจ็ดกับสี่สิบสอง
อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองเยี่ยมมากครับสุดท้ายหนูก็จะเหลือว่าหกคูณกับสิบห้าก็มีค่าเท่ากับ อ่าเก้าสิบนะครับเราก็สามารถหาค่าของตัวแปรในสัดส่วนต่อไปนี้ได้นะนี่เราก็ใช้หลักการคูณไขว้แล้วก็เรามาแก้สมการนะเพื่อหาค่าของตัวแปรที่เราไม่ทราบนะครับอ่าโอเคข้อสุดท้ายนะครับในตัวอย่างที่สามที่เราจะเจอกันในวันนี้ อ่าตัวนี้ทำยังไง เหมือนเดิมไหม อ่าเหมือนเดิมครับคูณไขว้ย้ายข้างเหมือนเดิมนะครับก็เราจะได้ว่าแปดครับไปคูณกับอะไร x บวกหนึ่งใช่ไหมครับเท่ากับเจ็ดที่คูณกับอะไร อ่าเจ็ดไปคูณกับสิบห้าทีนี้ทำยังไงต่อ เอาหลักการของเรา วิธีการที่เราจะหาค่าของ x ได้ทำยังไงครับ
รอแปดใส่
อ่าแปดคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บเยี่ยมมากครับแปดคูณ x ก็กลายเป็น แปด x แปดคูณหนึ่งก็กลายเป็นอ่าเป็นแปดเท่ากับเจ็ดนะครับ คูณกับสิบห้า นะครับอันนี้ทำไงต่อ
เราเอาตัวที่ไม่อยู่กับ x ไปก่อน
อ่าเอาตัวที่อยู่กับ x ไปก่อนนะก็คือกำจัดตัวที่อยู่ห่างจากตัวแปรออกไปก่อนใช่ไหมครับก็แปดครับจากบวกหนูก็ย้ายไปอะไรครับ อ่าย้ายไปลบนะครับเราจะได้ว่า แปด x นะครับเจ็ดคูณสิบห้าได้เท่าไหร่
ร้อย ร้อยห้า
หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยห้าใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เอาแปดไป ลบอ่าลบกันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าลบแปด
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
เท่าไหร่ครับ
เก้าเจ็ด
อ่าได้เก้าสิบเจ็ดนะครับได้ x ไหมยัง ยังนะครับ x มันมีอะไรคูณอยู่แปดก็ย้ายแปดจากคูณไป ก็ได้เป็นเก้าสิบเจ็ดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับอ่าส่วนแปดเราก็ตอบได้เลยนะครับว่าค่าของ x ที่เราไม่ทราบค่าก็คือเก้าสิบเจ็ดส่วน แปดนะนี่ก็เป็นหลักการหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับในสัดส่วนซึ่งเราบอกว่าครูเราก็ใช้วิธีการคูณไขว้คูณไขว้เสร็จเราก็แก้สมการนะนี่ก็เป็นหลักการที่เราได้ในวันนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับอีกหนึ่งกิจกรรม นะครับที่เราจะมาเน้นย้ำความเข้าใจกับพวกเราให้เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อความเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้นะครับว่า ในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งที่บอกว่า ภาพอะไรเอ่ย ลุ้นกันว่า เราก็ได้ทำกิจกรรมในเรื่องของภาพอะไรเอ่ยไปแล้วนะครับเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับในเรื่องของสัดส่วนของพวกเรานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูอยากให้พวกเราเนี่ยได้มาพูดสะท้อนหน่อยว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างจากที่เราเรียนไป เรารู้อะไรบ้างนะครับใครเป็นตัวแทนดี อ่าโอเคมีเพื่อนตัวแทนแล้วหนึ่งคนนะครับอ่าเดี๋ยวบอกหน่อยว่าวันนี้ที่เราเรียนไปเนี่ยหนูได้อะไรบ้าง
ได้รู้อัตราส่วนแล้วก็ได้รู้จักสัดส่วนของอัตราส่วนค่ะ ได้รู้ว่าวิธีหาอัตราส่วนเป็นยังไง
อ่าโอเคเอาผมเพื่อนๆหน่อย นะครับก็ ก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้นะครับ ก็ครูก็มีช่องทางนะครับสื่อที่เราให้พวกเราได้ได้ไปติดตามนะครับ เป็นการสอนนะครับในเรื่องวิชาคณิตศาสตร์นี่แหละนะครับ ก็เป็นหลายเรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะครับก็กลับไปทบทวนนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่มี ส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะครับ ก็เดี๋ยวภาพถัดไป นะครับ เราก็จะมาสอบเรื่องนี้สักสิบคะแนนนะครับ เก็บคะแนนในเรื่องของสัดส่วนที่เราเรียนผ่านไปในวันนี้นะครับเอาวันนี้มีใครจะถามอะไรไหม ไม่มีเลยเหรอเข้าใจทุกอย่างเลยนะนะครับที่ผ่านในวันนี้ไม่มีอะไรที่จะถามเลย ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ไม่มีการบ้านมีการบ้านไหมอ่าเดี๋ยวเราก็การบ้านมีไหมเดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่งอ่าเป็นเซอร์ไพรส์นะอ่าวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่มีความตั้งใจนะในการเรียนวันนี้ก็ เจอกันคาบหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
นักเรียนเคารพ